กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
จังหวัดพะเยาเมืองคนงามสู้เฮ้
อำเภอสีชมพูอำเภอแห่งความรักจังหวัดขอนแก่นสู้ สู้ สู้
ฝั่งผมก็เป็นพะเยาน้องมิวแอปเปิลและน้องกิตน้องมิวนี่หน้าตาเป็นนักร้องอาชีพเนาะหนูจ๊ะ
พะเยา
ค่ะก็ร้องบ้างค่ะร้องประกวด
ร้องบ้างร้องประกวดเนาะอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อายุยี่สิบ
เรียนอะไรคะ
สาขาวิชาการจัดการทั่วไปค่ะ
อ่าโอเคน้องแอปเปิลครับน้องแอปเปิลอายุเท่าไหร่อ่ะปีนี้
สิบแปดค่ะ
กำลังจะเลือกเรียนมหาลัยแล้วว่างั้นจะเรียนเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
ด้านนิเทศศาสตร์ค่ะ
นิเทศศาสตร์
อยากทำอะไรอยากเป็นอะไร
เป็นผู้ประกาศข่าว
ใช่เลยค่ะใช่
โอ้มีหน้าผู้จาฉาฉาน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ชอบข่าวกีฬาไหมชอบข่าวกีฬาไหมครับ
ชอบข่าวกีฬาแต่ไม่ชอบผู้อ่านข่าวกีฬา น้องกิฟอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ยี่สิบเอ็ดครับ
ก็ยังเรียนหนังสืออยู่เช่นเดียวกัน
จบปวสครับทำงานอยู่ครับตอนนี้
อ๋อทำงานแล้ว
เป็นโฟร์แมนครับ
คุมอะไรอยู่ครับ
สะพานครับ
คุมสะพานเลย
ฟังผมครับขอนแก่นเริ่มจากน้องแซคเรียนอยู่ไหมครับ
ไม่ครับ
ทำงานแล้ว
ครับผม
ทำอะไรครับผม
งาน built-in ครับ
ตอนกลางวันจะตกแต่งภายใน ตอนกลางคืนเสิร์ฟถ้าเป็นบาร์เทนเดอร์ทั่วไปเขาเขย่าธรรมดาเดี๋ยวนี้เขามีลีลาการเขย่าดนตรีมา
เขย่าตรง
พวง
โยนโยนโยน
โอเค
ฝากร้านได้ไหมครับ
ฝากร้าน
แอดเฟสครับ ชุมแพครับ
ชุมแพ
ครับผม
โอ้โหนี่เห็นชื่อก็คันแล้วหมามุ้ย
ทำไมเขาถึงตั้งว่าหมามุ้ย
แม่เอิ้นมุ้ยซื่อๆแต่วันนี้แม่ขังใส่หมาแต่น้อยวันนี้ก็เลย
ขังไว้กับหมาเนี่ย
ก็เลยกัดหูหมา
หนูกัดหูหมา
หมาหูก็เลยขาด
โอ้โห
ให้บ้านมันก็เลยเอิ้นเอิ้นมันหมาซะสูสั่นว่า
เลยเป็นหมามุ้ย
เอิ้นว่าหมามุ้ยแล้วสั่น
เออ โอเคค่ะ
get เลย
get เลย get เลยโอเค
ไข่มุก
มีไส้ไหมที่ลูกมีไส้ไหม
เรียนอยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ปีหนึ่งคณะนิเทศศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะขอนแก่นค่ะ
ตั้งใจจะเป็นอะไรผู้ประกาศข่าวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เอานะรู้สึกยังไงกับคนที่อยากเป็นผู้ประกาศข่าว
โอ้โหโอ้โหเถียให้ตบกัน
อยากทำงานอะไร
ก็
ดีเจไหมดีเจ
เต็มเต็มดีเจเต็ม
เต็ม
นักร้องก็เต็มแล้วลูก
นักแสดงก็เต็ม
พี่ก็อยากจะบอกว่าพิธีกรก็เต็ม โอเคนี่คนสุดท้ายนะ
คนสุดท้าย
เป็นนักร้องมั้งเปล่าหนูอะ
เป็นนักร้องประกวดค่ะ
อ๋อน้องประกวดเนาะเอามาดูแผ่นป้ายก่อนนะครับลูกชิ้นหมูโฮเด้งแชมพูสมุนไพรเทียร่าพัดลมมีร่า ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินใบตัดพญาแรดน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย เอส ซี จี
และกระสอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเป๊ปซี่ Oppo Camera Phone ดีไลท์ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟโตเอสซีพลัสกล้องวงจรปิดวาตาชิชาสมุนไพรพลังทิพย์น้ำดื่มตราสิงห์และครีมอาบน้ำตาบู
battle คู่ที่หนึ่งทีมพะเยาเลือกป้ายใบตัดพญาแรดเจอหมามุยทีมขอนแก่นเลือกป้ายครีมอาบน้ำตาบูเจอแอปเปิลในเพลงสตอเบอร์แหล
พบเลยสตอเบอร์แหลเชิญครับ
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอบอแล แอบแบวแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอบอแล ไม่ใช่สตอเบอรี่
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอแลแอบแบวแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอแล ไม่ใช่สตอเบอรี่
ขวานภาษาหกหักปากหนักแต่มีรักที่จริงใจคนอย่างฉันไม่มีพิษภัยบอกเอาไว้ให้ไทยรู้ทัน
หน้าใสๆระวังเด้อพี่หุ่นดีๆระวังและกันเตือนเอาไว้ให้ได้รู้กันให้ต้องกันให้ทันทุกที
สตอเบอเล่ เล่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 
สตอเบอรี่ลิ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 
มันมีเยอะแยะ ระวังให้ดีผู้ชายมีน้อยเป็นห่วงคุณพี่
รู้หน้าไม่รู้ใจเดี๋ยวเสร็จพวกฉันนี้หน้าตาแบบมีสตอเบอรี่สตอเบอแล
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอเล่แอบแบวแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอเล่ ไม่ใช่สตอเบอรี่
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอแล แอบแบวแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอแล ไม่ใช่สตอเบอรี่
โอเคโอเค
นึกว่าจะตบกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้มันเป็นแค่การแสดงนะคะ
เป็นการแสดง
ตัวจริงหนูไม่เป็นแบบนั้น
ใช่
เรียบร้อยค่ะ
พอแล้ว พอกันพอกัน
ห้าคะแนนครับจะอยู่ที่พะเยาหรือขอนแก่นครับ พะเยาหรือขอนแก่นครับข้อที่ห้าคะแนนพร้อม ย
เล่นน้อยแต่ดูใหญ่ เทียบกับนักมวยหมายถึงว่าปล่อยหมัดน้อยแต่ว่าโดนเข้าเป้า เออหมามุ้ยพอร้องอ่ะ inner มากมากกว่าแอปเปิลแอปเปิลดูเป็นการแสดงหน้าเวทีแต่ว่า
หมามุ้ยเหมือนชีวิตจริง
โอ้เหมือนชีวิตจริงว่าเกลียดแอปเปิลจริงๆอ่ะดูเป็นคนใจร้ายอ่ะ
อายุเยอะแล้วก็ทำกระดูกดีกว่าประสบการณ์เยอะกว่าเสแสร้งได้ดีกว่าแล้วมีมีลำเข้ามาแทรกด้วยนะหลากหลายมีอาวุธครบเครื่องกว่า
พี่ชอบหมามุ้ยเพราะว่าเออเป็นแบบบ้านๆดีนะตอนเราสตรอเบอรี่ใส่แอปเปิลเนี่ยเหมือนออกมาจากข้างในเลยอันนี้ดีมากเลยส่วนแอปเปิลการแสดงการแสดงเนี่ยพี่ว่าได้เลยนะพี่อยากให้หนูเนี่ยประสบความสำเร็จในอาชีพนักอ่านข่าวและถ้าเกิดในอนาคตนะหนูมานั่งอ่านข่าวคู่กับพี่แอดนะสมมติคุณอ่านข่าวสิคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
หมอมุ้ยเนี่ยสิ่งที่แสดงออกมาข้างในนี่คือดูแล้วเป็นคนตอแหลจริงๆเลย
หมามุ้ยเนี่ยร้องแล้วก็ตีบทของเพลงอะได้ตรง
ครับ
แต่ว่า Apple เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของสตรอเบอร์แหลเลือกตรงนี้
สี่ต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอนแก่นนำไปห้าคะแนน
battle คู่ที่สองกิจปะทะแซกในเพลงโกรธไหลย้อน
พบแล้วนะข้อนี้สิบคะแนนครับโกรธไหลย้อนเชิญ
โอ้ขอเสียงขอนแก่นหน่อยเลย
ขอเสียงพะเยามา เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ผู้ผู้หญิงนี่เข้าใจยากเขาคันเป็นเลิศสุดยอดเลยนะใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเวียงยิ่งตอนทะเลาะต้องชิงด่วนไม่งั้นอัวไม่มีทางสู้เธอได้หรอก
จึงหรือฝืนฝืนฝอยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ที่ไรก็เอามาสับมาชอกดกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ขอนแก่นหรือพะเยาครับเชิญ
ค่อนข้างขาดลอย แซกทั้งเต้นทั้งร้องเก็บหมดทุกรายละเอียดเลย
เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับแซกแล้วการเต้นเนี่ยกำลังดี
กำลังดี
กำลังดีแล้วก็เสียงก็ดีด้วยเสียงพุ่งมาก
คือกิจเนี่ยไม่เหมาะกับเพลงกดไหลย้อนกิจเหมาะกับเพลงกวานพะเยามากกว่า
คุณแซกพริ้วมากแล้วก็ร้องก็ดีด้วยคือไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่แต่ว่ากิจยังมีแบบแอบเพี้ยนเพี้ยนหน่อย
เพลงนี้มันเป็นเพลงแว้นครับแต่ว่าน้องกิจนี่เขาร้องดีมีมารยาท แซกนี่ก็เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองฮะ
ครับ
ผมว่าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยเข้าทางเขาดูแล้วก็สนุก
ห้าต่อศูนย์เลยฮะตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอนแก่นแล้วคะแนนนำไปสิบห้าคะแนน
สิบห้าศูนย์นี่เกิดเรื่องได้สองประการนะครับหนึ่งคือน้องไข่มุกสบายบือแต่ก็เกิดเหตุการณ์ประเภทสิบห้าตามหลังแล้วกลับมาแซงก็มี
กลับมาแซง
มาดูกันครับไข่มุกหรือมิวครับ
ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย
เสียงเพราะมีเสน่ห์ขึ้นสูงลงต่ำเพราะทุกตัวโน้ต
หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง
อารมณ์เพลงดีมากฟังแล้วเศร้าตามไปด้วยเศร้าจริงเพลงนี้เป็นเพลงเศร้า
ลาลาลาเลเอชา มัวชา ก็ดูเธอ จะไปเธอ
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส เช่นไร ครีมอาบน้ำตาบูซิลกี้ Smooth and Moisturizing กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน